ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Dragon Gamer นะครับผมก็วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำเทคนิคง่ายๆนะครับเกี่ยวกับการไต่แรงนะครับยังไงให้ถึง 1,000 นะครับผมบางคนนะครับก็เล่นมานานนะครับเล่นไม่ถึง 900 ไม่ถึง 1,000 สักทีนะครับผมก็อยากจะ ติดอันดับบ้างนะครับผมมีเทคนิคง่ายๆนะครับอันที่ 1 ก็คือ สิ่งที่เราต้องมีคือความมั่นใจนะครับผมในการเล่นนะครับและก็เชื่อมั่นในฝีมือตนเองนะครับเล่นออกมาให้ดีที่สุด อันที่ 2 ก็คือ การเลือกแผนการเล่นนะครับประเด็นการเลือกแผนการเล่นนี่สำคัญนะครับผม ก็ประเด็นที่ 3 ก็คือเป็นนักเตะที่เราใช้นะครับว่า ค่าพลังระดับไหนเก่งไหมเราชื่นชอบนักเตะคนไหนนะครับก็จัดลงได้เลยนะครับ และสิ่งที่สำคัญนะครับก็คือค่าพลัง ผมจะใช้ ค่าพลัง 2,920 ไม่ให้เกิน 3,000 นะครับผมในการ สำหรับคนไหนนะครับที่ชอบ อยากไต่แรงขึ้นนะครับอยากสู้เล่นสู้คนอื่นได้ ก็ให้มาปรับตามนี้เลยนะครับผม ถ้าเพื่อนๆมีตำนานยิ่งดีนะครับผมให้แบบเอาจัดตำนานลง ให้หมดนะครับแล้วก็ อย่าให้เกินนะครับอย่าให้เกิน 2,900 ส่วนนักเตะตัวสำรองผมจะใช้เป็นบอลขาวทั้งหมดนะครับก็มีบอลขาวแกมบ้างนะครับเป็นทีมชาติไทย โอเคนะครับผมนี่เป็นทีมสำรองนะครับที่ผมใช้ไต่แรงนะครับในการปั้นแรง และ หลายคนอาจจะมีทีมหลัก นะครับผม อาจจะมีทีมหลักมี ไอคอน ทีมระดับสูงๆดีๆนะครับผม มีทีมฟิวเจอร์นะครับนี่ผมก็ใช้ไต่แรงเป็นทีมชุดนี้คือแบบนักเตะมีเท่าไหร่คือใส่หมดนะครับ นี่นักเตะมีเท่าไหร่ใส่หมด บางทีเราอาจจะสุ่มเจอคนที่เขาเก่งกว่านะครับมีทีมไอคอนหมดทั้งทีมเพราะว่าค่าพลังเรามันสูงนะครับผม โอกาสที่เราจะเจอคนอย่างเก่งเยอะนะครับถ้าเราจัดทีมเก่งๆซึ่งเราต้องมั่นใจในฝีมือตัวเอง ระดับหนึ่งนะครับผมว่าเราเก่ง และเราเชื่อมั่นในการเล่นของเรานะครับว่าไม่แพ้นะครับผม โอกาสที่เราจะได้เจอทีมต่ำๆมันก็ไม่มีนะครับจะมากเจอสูงหมดผมลงแรงแต่ละทีผมก็เจอระดับ 1,300 1,400 นะครับแรงของผมก็อยู่ที่ระดับ 1,000 นะครับ ไม่เกินนี้ครับผมขึ้นขึ้นลงลงเพราะว่าทีมผมมันก็มีแค่นี้ ที่ผมใช้ส่วนมากก็ใช้ฝีมือเล่นนะครับผม หลายคนนะครับมีปัญหานะครับเรื่องการ เล่นสู้เขาไม่ได้สุ่มยังไงก็เจอแต่คนเก่งๆค่าพลังเยอะๆอย่างเงี้ย เอาวิธีนี้ไปใช้นะครับผมจัด จัดทีมให้เป็น ประมาณนี้นะครับเนี่ยอย่าให้เกิน 2,900 อย่าให้เกิน 3,000 นะครับผม ผมก็จะใช้เป็น นักเตะตำนานนะครับ ส่วนสิ่งที่สำคัญก็คือความฟิตนะครับผม ความฟิตของเรานะครับก็ต้องเป็น B และ A หรือไม่ก็ C นะครับผม ที่จะสามารถวิ่งสู้กับฝั่งตรงข้ามได้แบบ ครบ 90 นาทีนะครับผม และส่วนข้อเสียของการใช้แผนนี้แล้วก็ ใช้นักเตะแบบนี้ค่าพลังเท่านี้นะครับ คือ เราจะไม่สามารถเปลี่ยนตัวนะครับ เราจะเล่นใช้นักเตะที่มีอยู่เล่นให้ครบ 90 ผม ถ้าคนไหนมีฟิวเจอร์มีอะไร ก็ใส่เต็มสูบเข้าไปนะครับ คือ มันก็ เปลี่ยนตัวได้แหละครับ แต่ว่ามันต้องเปลี่ยนมาช่วงครึ่งหลังนะครับผม โอเคนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับผมอยากรู้เรื่องอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลย เดี๋ยวผมจะกลับมาสอนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ